คุณลงค่ะ คุณลง
ค่ะ
คุณบวยค่ะ
ค่ะ
ต่อคิวเลยนะคะแล้วก็คุณเกดค่ะ
ชื่อ
คุณเกดรบกวนต่อคิวเลยนะคะ
เมื่อกี้เห็นไทยมาทำไม บอกก็ได้อยาก วะ จอยค่ะ ได้ค่ะทำไมไม่นะ ค่ะ เห็นชื่อไหมคะ เมื่อกี้เห็นอยู่อ่ะมาแล้วก็ไปไปแล้วก็มา เออไทยมาทำไมอ่ะ แพลวแพลวไทยมาทำไม อันนี้อันนี้บังเอิญมาใช่ไหมบังเอิญเจอพี่แพลวสิ แพลวให้ใครนะให้ใครใครแพลว เป็นตรงไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าคะ ตรงไหนก็ได้ใช่ไหมเป็นตรงไหนก็ได้ค่ะ คะ
ขออนุญาตเรียกคิวที่จะถ่ายรูปกับพี่นัทศักดาธรนะคะ คุณอ้อนคุณยุพาคุณแบมคุณโอเล่นะคะรบกวนรอข้างเวทีเลยค่ะ
อ้าวไม่ใช่ของเรา ของพี่คนนี้
คุณอ้อนคุณยุพาคุณแบมคุณโอเล่แฟนคลับพี่นัทศักดาธรค่ะ
รู้ถ่ายพี่แก้วแล้วแหละ พี่ชาย สร้างภาพ
คุณอ้อนอยู่ไหนคะคุณอ้อนแฟนคลับพี่นัทศักดาธร
ป้า ป้ากลับบ้านไง
อ้าวแกกลับ
ได้ค่ะ
ลงทุนมาก แก้วไม่ไปไหนเลยเหรอ ถ่ายไปตรงนี้ น่าเกลียด อย่าแกล้งน้อง ถ่ายรูปตอนนี้ให้พี่สักรูป อย่างน้อยเราก็เคยรักกัน อยากถ่าย นี่นี่ ขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ พี่มีรูปคู่แล้ว
อ้าวพี่นัทไปไหนแล้ว แรงอ่ะกำลังเล็งพี่นัทพี่นัทก็ขึ้นอ่ะ
เออ ห้าร้อยพี่พี่น้องทำบุญ เร็วจอยชวนพี่แก้วไปถ่ายรูปคู่ทำบุญ
ใช่ค่ะทำบุญนี่ไม่ได้จำไม่ได้เลยสักบาทเลยค่ะจะมาจากชลบุรีเพื่อมาครั้งนี้เฉพาะใครมาแล้วว่าถ่ายรูปอย่างเดียวไม่ซื้อเนี่ย ก็นิดนึง
ทำไมไม่มาวันเดียวกับพี่ฝ้าย ไม่มีของตอนจองหอยฝ้ายฝ้ายคือตัวละห้าร้อยห้าร้อยห้าร้อย
ฮะใคร ไม่รับโทรศัพท์ อย่างนี้แหละซุปตาดังแล้วนี่
เมื่อกี้ตอนแรกเห็นนึกว่าติ่ง
ใช่ปะ
อ่าน้องดารินขึ้นมาแป๊บนึงน้องดารินขึ้นมากันค่ะ
น่ารักมาก เป็นแฟนคลับอะค่ะคนนั้นอะ
นั่นแหละเยอะนั่นแหละมันก็
แพลวคนนั้นชื่ออะไรอะผู้หญิงอะ กางเกงชมพูอะ
ชื่อดาวลิง
ฮะเขาเป็นแฟนคลับเขาบอกด้วย
เอ้า พี่เป็นแฟนคลับเขายังไงพี่ไม่รู้จักชื่อเขา
เขาเป็นดาราปะ เขาเป็นดารา
ให้จะไปขอถ่ายรูปเหรอพี่ไปถ่ายเองดิไม่ต้องให้จ้างมาเนี่ยเสื้อตัวไอ้ให้จะไปถ่ายรูปให้อ่ะจ้างเขาออกมานี่นั่นนี่ พี่ตาเร็วๆค่ะ
ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาช่วยกันเอ่อ
เป็นแฟนคลับอ่ะ
เอ่อสมทบทุนค่ะช่วย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยก็จะไปช่วยนะคะกับสภากาชาดไทยค่ะก็ขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะ แล้วก็ที่มาเอ่อร่วมถ่ายรูปกับศิลปิน เอ เอฟ ด้วยค่ะก็ต้องขอบคุณนะคะแล้วก็เอ่อจะฝากหนังเรื่อง สามสิบกำลังแจ๋วด้วยนะคะ ก็ไปดูด้วยค่ะก็หนึ่งล้านบาทแรกก็ไปช่วยน้ำท่วมเหมือนกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
เรียนวะ
แต่ก็ให้หนู
เนี่ยเนี่ยเขาลงมาแล้วว่าอยากได้อ่ะ
น่ารักไม่ถ่ายรูปหนูบ้างอ่ะ ตรงนี้แหละ
บอกเขาถ่ายรูปเลย
เขาไม่รู้จักกันนะ
เมื่อกี้เห็นป้าคนที่ที่เป็นใช่ป่ะ ผมสั้นๆนั่นนะ
ขอเขาถ่ายรูปพี่พี่จอย
อย่าถ่ายได้เนี่ย แหม
ก็มีพี่นัทศักดิ์มีพี่ มีพี่เอ่อ พี่นัทคิว
อันน่ะไม่กล้าเรียก
ตากล้องเยอะนะ
เขาไปแล้วว่า
พี่ตานี้ค่ะ พี่ใครกันอ่ะ
อ๋อเราไม่นอกใจไม่นอกใจ
ไปขับไปเนี่ย
ไปขับจอย
เมื่อกี้คนอื่นอ่ะ
จริงๆกิฟจอยไม่กิฟจอยเมื่อกี้ใครก็ไม่รู้
เขาไปแล้วตามถ่ายรูปแล้ว
โอ้ย
ป้าผู้หญิงคุณพระ เขาคิดเขาคิดพี่พี่ดัดลิงค่ะ
อีจอยอีจอย
ใครชื่อชื่อน้องเบบีเหรอกันเบบีวง น้ำตาลแดงจำจำไม่ จำพี่ฟ้าได้ใช้ได้ไหมคะชื่อเบบี
น้ำตาลแดง ถามจริงว่าเคยดูหนังเรื่องนี้หรือเปล่าเนี่ย เคยดูหนังเรื่องน้ำตาลแดงหรือเปล่า
ก็การตัดตัวเหนื่อยเลยคะ เพราะให้หนูยืนเฉยๆเนี่ย
แอบถ่ายขึ้น
แต่ถ้าไม่ได้ซื้ออะไรได้ปะ ไม่เอาไม่เข้าใจเลยเนี่ย จะต้องมาทักผมไปที่ชัดเลย เข้าใจมันเลย น้องเป็นนะ พี่คะไปอ่ะ
แรง
พี่คะไปไหนอ่ะ
แรงแต่พี่แรงไม่เหมือนแพลวเลย พี่ทักไปตั้งทักไปตั้งแต่แรกแล้วว่าไม่เหมือน
ปกติพี่หนูนี่นะ พี่ลองโทรพี่ก็ได้
ความรู้จักค่ะ
พี่เอาเอาก็แต่จริง
ว่างจัด ว่างจัด ประชดใช่ไหม อะไรนะอะไรนะ
พี่หนูว่างมากเลยค่ะพี่ช่วยบอก
ถ่ายรูปเล่น
มาแล้วจอยมาแล้วนี่ไงจอย
อะไรโอ๊ยโอ๊ยงานงานทำงานทำงาน แก้มา
พี่แพรนอกใจอ่ะ
เห็นไหมพี่บังเขา
ให้น้องดิ ก็ทำให้น้องทำให้น้อง ถ้าพี่นัทจะไม่ลงหนูงอนกลับบ้าน
ว่างค่ะ ใครว่าง
ฮัลโหลค่ะ เรียนเชิญเลยนะคะ
เยอะ
คุณพัชรินนะคะ นี้นะคะน้องพลอยค่ะน้องพลอยแฟนคลับพี่ซานีค่ะ แล้วก็คุณทรายคุณเจี๊ยบค่ะรบกวนรอข้างเวทีเลยนะคะ
รูปแป๊บนึงนี่
คุณแอดค่ะคุณแอดแฟนคลับพี่นัทจากนาทรนะคะแล้วก็คุณแอลรบกวนรอข้างเวทีเลยค่ะอยู่ไหนคะยกมือหน่อย
ลงสองรูปยังไงอะ ลงสองรูปไม่ได้อะ
มีเสื้อมีอะไรหลอกล่อ
ไม่มีอะ ไม่งั้นเขาไม่มาหรอก เออมีใครสักคนช่วยซื้อวันนั้นซื้อไปสี่ตัวแล้วพอแล้วซื้อไป
เนี่ยเนี่ยพี่บีซื้อพี่บีซื้อ
ซื้อเหรอ
จะซื้อเหรอถ่ายคลิปอ่ะ
ถือเดี๋ยวถือไว้ให้ป่ะถือกล้องไว้ให้ป่ะ
มาพี่ถือ
คุณทรายค่ะคุณทรายขึ้นเลยนะคะแฟนคลับพี่ซานีนะคะ อาจารย์จุไรค่ะแฟนคลับพี่นัทแสงดาวค่ะขึ้นเลยค่ะ
อ๋อรอพี่นัทไม่ลง
ได้ค่ะไม่จะมีตังค์ทอนไหมเนี่ยคุณวราพรค่ะคุณวราพรค่ะ เจี๊ยบอยู่ไหนคะคุณเจี๊ยบ เชิญเลยค่ะ
ติดขายแมวนี้ตลอด
ได้ค่ะ ได้ค่ะป้าแอนค่ะ
ฮัลโหลค่ะ
มีอะไรเหมือนกันอ่ะเราเหมาะเป็นเพื่อนกัน
เพื่อนเพื่อนคนนี้เป็นยังไงบ้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวลายเซ็นของพี่นีพี่นีจะเซ็นให้ทีเดียวนะคะ
พูดไม่ออกจ้ะ
ค่ะ
เล่นได้เล่นได้เล่นได้
แล้วก็คุณนินิวค่ะ
ค่ะ แขนล้ามากเลยเล่นไอ้ควักมาตอนทำไมน้องทุกรอบเลยเล่นมากอ่ะตอนแพ้ก็ว่าเขา
คุณปิ้ม
ถ้าจะว่าจะเล่นขนาดนี้
คุณปิ้มอยู่ไหนคะ ปิ้มค่ะ
ถ่ายตรงนี้ทวิตลงให้หมดเลย กล้าเหรอ จะลงไหมอ่ะกล้าเหรอ
คุณบิ๋วอยู่ไหนคะคุณบิ๋ว
ถ้าพี่นันไม่ลงมาหนูจะโต้
ผมรบกวนนิดนึงนะครับถ่ายรูปยังไงขออยู่ในในไลน์นี้นะครับ
นะคะรบกวนนิดนึงนะคะ
ถ่ายรูปอยู่ในไลน์นี้นะไม่ขอซื้อเสื้อนะ
ซื้อเสื้อนะคะ
แม่ติ๊กแฟนคลับพี่ซานีอยู่ไหนคะ
ใครใครจะซื้อเสื้อ มาซื้อกับผมนะครับถ่ายรูปกับขอลายเซ็นตรงนี้คนละรอยเขาใส่เข้าไป เพราะเขาซื้อกันไปหมดแล้ว
จะพยายามถ่ายรูปให้ทัน
ตกลงข้างบนจะลงมาซื้อหรือเปล่าครับข้างบนครับ ข้างบนครับ ข้างบนนานแล้วนะครับข้างบนครับ โอ้ยของเก่าปะเนี่ย ของเก่าเปล่า อ๋อ แล้วแล้วข้างบนตรงนู้นไม่ลงมาซื้อหน่อยเหรอครับ แล้วยืนกันเป็นแถวเลยเนี่ยสาวๆลงมาหาหนุ่มๆหน่อยแล้ว ถ้าไม่ซื้อบริจาคกันได้นะครับช่วยกันบริจาคกับผมหน่อยแล้วกันนะครับ
ตรงไหนนะ
ตัวละสองร้อยห้าสิบนะ ส่วนคนที่รอไซส์ S รอแป๊บหนึ่งนะครับ S กำลังมานะเดี๋ยวมาแล้วผมจะประกาศให้ นะครับเขากำลังหนีน้ำท่วมมาอยู่นะครับ คือรถมันใส่ไม่พอครับต้องวนไปเอาอีกรอบหนึ่ง
จริงเหรอไปไหนรู้หรอว่าไปไหน กลับบ้านไม่ไปไม่อยู่
กินชุดบีได้ไหม กินชุดบีได้ป่ะ
รบกวนแฟนคลับน้องแพรวที่ลงชื่อถ่ายรูปไว้รอข้างเวทีเลยนะคะครูออนพี่หมวยคุณตุ๊กตาคุณหนิงแล้วก็คุณน้อยนะคะ
อย่าสะบัดนะคะอย่าสะบัด
อ่ะไหนบอกไม่เซ็น
ห้ามสะบัดนะคะสะบัดจะทำให้ภาพไม่ไม่สวยค่ะอย่าสะบัดค่ะห้ามสะบัดนะคะถ่ายปุ๊บห้ามสะบัดค่ะสะบัดปุ๊บภาพจะเบลอค่ะแล้วก็ภาพจะมีแสงสว่างผิดปกตินะคะ ถ่ายเสร็จห้ามสะบัดค่ะ
เขาซื้อไปก็ใส่ไม่ได้ถ่ายรูปกับน้องดีกว่า
แต่ว่าไม่รู้สถานที่ใช่ป่ะ
น้องแพรวค่ะน้องแพรว
เก็บใส่กระเป๋าไง
อ๋อน้องแพรวค่ะเชิญเลยค่ะ ถ่ายรูป
โอ้โหสุดยอดครับสามร้อยไปเลย
อ่าน้องแพรวอยู่ด้านไหนคะ
รอแป๊บนึงนะครับสำหรับสาวกไซส์ S นะแป๊บนึงนะ เดี๋ยวมาแล้วเดี๋ยวผมประกาศให้นั่งรอกันไปก่อนกินข้าวกันไปก่อน
ครูออน
นะ
ครูออนแฟนคลับน้องแพรวอยู่ไหนคะ
กินข้าวก่อนกินน้ำนั่งพักกันเต็มแล้วเดี๋ยวผมตะโกนตู้มเดียวแล้ว